สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้คุณพ่ออยู่ที่เกาะสีชังนะครับ วันนี้คุณพ่อพาเพื่อนๆมาชมวิวกลางคืนของเกาะนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้คุณพ่ออยู่จุดที่เป็นวัดนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกวัดหรือเปล่านะ น่าจะเป็นรอยพระบาทอะไรเนี่ยครับ คุณพ่อก็พาเพื่อนๆขึ้นมาชมตอนกลางคืนนะครับ พาเด็กมาดูนะครับ วิวกลางคืนบนเกาะเป็นยังไงนะฮะ บรรยากาศยามค่ำคืนก็จะประมาณนี้นะฮะ เนี่ยวันนี้ก็ถือโอกาสเป็น วันพักผ่อนของครอบครัวนะครับ ก็พาครอบครัวมานะครับ คือเผอิญมีเหตุการณ์ต้องเข้ากรุงเทพเนาะก็เลย แวะมาเที่ยวแป๊บหนึ่งนะมันไม่ได้ไกลมากนะฮะ ครับสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวเกาะสีชังก็ มาได้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมีแลนด์มาร์คไม่กี่จุดนะฮะที่เขามาถ่ายรูปกันสวยๆนะฮะ ถ้าใครอยู่ในเพจเกาะสีชังก็จะรู้นะครับว่าบรรยากาศ ไม่ใช่ <laughs> มันไอแลนด์มาร์คของเกาะสีชังคืออะไรนะครับ โอ้โหไม่ ถ้าใครเข้าไปดูนี่โดยเฉพาะท่านผู้ชายนะครับชอบเลยนะครับ คือมันเป็นแลนด์มาร์คจริงๆนะครับ ถ่ายรูปสวยทุกจุดนะฮะ